ท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Q1Gaming TV วันนี้ก็ก็ อยู่กับรายการบรรลัย gaming นะครับ และวันนี้ เราก็จะมาผจญภัยในโลกของเกม ARK กัน ที่ผมได้เล่นมา สักพักหนึ่งแล้ว เล่นกับพี่ชาย แล้วพี่ผมก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ก็อีกไม่นานก็น่าจะได้เล่นกับพี่ชายแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ เราก็จะไปผจญภัย แต่อย่างแรกที่เราจะต้องไปก่อนเลยก็คือ การซ่อมชุด ท่านผู้ชมดูชุดผมสิ ดูสิ โอ้โห จะเจ๊งหมดทั้งตัวแล้ว ต้องไปซ่อมซ่อมชุดก่อนเลย ลิ้นพันด้วย เปิดตู้บ้าน แรกที่ต้องไปคือการซ่อมชุด โดยการเอาชุดออก แขนเพิ่งพังไปเมื่อกี้เลย สดๆร้อนๆ เอาล่ะ เราก็จะ ซ่อมชุดสักแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ขออนุญาตซ่อมชุดสักแป๊บหนึ่ง ซ่อม อ๋อ ซ่อมได้ทีละตัว ก็เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวนะ โอ้ขาดหนังว่ะ เราก็จะไม่ตัดอะไรทั้งนั้น เราก็จะให้ท่านผู้ชมดูแบบเรียวๆ ถ้าท่านผู้ชมแบบขี้เกียจรอก็ข้ามได้เลย โอ้นี่มันอะไรเนี่ย หนังมีสี่พัน หนักไปเปล่า โอ้ยไม่หนักพอดีเลย โอเค ยาวไปยาวไป ซ่อม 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 รอท่านผู้ชม เก็บของเข้าไป เก็บเข้าไป เก็บมั่วๆตัวๆเลย ป่านี้เราก็จะไปผจญภัยกันที่ ป่าดิบชื้น ป่าดิบชื้น ถามว่ามีสัตว์เลี้ยงเราจะเอาไปไหม เราไม่เอาไปครับ สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวตายครับ ขี้เกียจ เดินไปดีกว่า สนุกกว่าเยอะ ไป ซ่อมของเสร็จแล้วมีดาบจะพังเปล่าวะ ดูว่าโอ้ย เหลือเฟืออยู่มั้ง ไปดีกว่า เราก็จะไปบ้าน อีกหลังหนึ่งที่เราเคยสร้างไว้ แต่เราไม่ได้อัดคลิปไว้ เดี๋ยวจะเชิญช่วงบรรลัย gaming ว้าว ถ้าเราเจออะไรที่มันดูแล้วมันบรรลัยเราก็จะพูดนะครับ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม เราเดินไปเรื่อยๆนี่แหละท่านผู้ชม อันนี้ก็แวะตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เออ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ก็จะเป็น บ้านที่พี่ผมสร้างไว้ แต่ก็ยังไม่ได้สร้างต่อ บ้านหลังนี้เลย นี่วันนี้ก็มันแต่ผมว่าเราจะสร้างเป็น ที่จอดพักนกอะไรอย่างนี้ แต่พี่ไม่รู้แล้วแต่พี่ผม แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปบ้านที่ผมสร้างเองกับมือเลย มันใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึง นิดนึงเท่านั้น ไปกันเถอะ โอเคท่านผู้ชมข้างหน้านี่แหละ นั่นไง แล้วไดโนเสาร์ใครวะน่ะ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ผมนะ ไดโนเสาร์ใครไม่เรียกกลับคืนด้วยนะครับ โอเค โอ้อันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะครับ ไดโนเสาร์ใครอะเอามาติดอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย เอ้ย ออกไป ชู่ชู่ อ๋อแล้วเต่าตะนุนี่มันมายังไงเนี่ย ผมว่าจะปิดนะ แต่รอ รอเจ้าของไอ้ตัวนี้มันเขาเอาออกไปก่อนนะ เขาน่าจะเอาออกไปตัวนึงละ หรือเปล่าไม่รู้นะ เหลือไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งที่เขายังไม่ได้เอาออก ผมรอให้เขาออกผมค่อยล้อมลวดลวดหนามรั้วรั้วหนาม อ๋อ โอเคแล้วก็ จะไปสำรวจบ้านกัน มืดชิบหายเลยบ้าน มีไฟแต่ขี้เกียจใส่ ทั้งมัน บ้านนี้ก็จะเป็นบ้าน ที่มัน มันอาจจะงงนิดนึงนะท่านผู้ชมมา โอ้โห my god ก็ถ้าใครอยากโหลดก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดเกมนี้ไว้ใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะ ใต้คลิป ทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็กดไปใต้คลิปได้เลย เอา แป๊บนึงท่านผู้ชม อ่าโอเคก็กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็มีอะไรมาแจ้งเตือนมาก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรแจ้งเตือนมาไม่รู้เมื่อกี้ โอ้ยมันแหลกมากเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้วมึงมาทำอะไรข้างบ้านกู คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบ ไปไหนแล้ววะ อ๋อวิ่งหนีไปเร็วขี้ขาดขนาดนั้นเลยขี้ขลาดเธอ มาดิวะเอาไหมอ่ะ โอ้โหอะไรวะไม่ใจเลย เฮ้ยท่านผู้ชมมืดแล้ววะทำไงดีวะเนี่ย เรายังไม่ได้ฟาร์มไม้มาไว้บ้านเราเลย โอ้ my god เดี๋ยวผมไปฟาร์มไม้ก่อนนะ โอเค ไม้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  ฟาร์มไม้ก่อนท่านผู้ชม เกมนี้ท่านผู้ชมเล่นออฟไลน์ก็ได้นะ แต่ผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เพราะว่ามาเล่นกับพี่ ก็เลยต้องมาเล่นออนไลน์ นี่หาบ้านไม่เจอท่านผู้ชม หาบ้านไม่เจอ เจอละ ตรงจุดตรงนี้ก่อน ไม่มีไม่มีไม้เลย ใส่ไม้เข้าไปก่อน โอเค ใส่ไปละ เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่ใส่ไฟเสร็จแล้วนะ เพราะมันนานนิดนึง โอเค ไป โอเคครับ เราก็กลับมาแล้วนะครับ โอ้ เราก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วหลังจากใส่คบเพลิงโคตรนานเลย นานมาก คบเพลิงแม่งเยอะมากท่านผู้ชมดูสิ แต่ผมจะใส่ไม่หมดนะในบ้านแม่งยังมี เอาแค่ใส่แค่นี้พอแล้วกัน นี่ก็จะเป็น คบเพลิงคร่าวๆ เราจะพาไปดูในบ้านกัน มันก็สวยงามอยู่นะ ทำเล่นไป อันนี้ก็จะเป็นประตูหลังบ้านนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องลับ เอาไปเก็บของไงล่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ เราอย่าเราลืมตกแต่งบ้าน ลืมตกแต่งบ้าน มันจะมีระเบียงต่างๆ พอดีเลยใส่ไฟเสร็จแม่งจะเช้าเลย มันจะเช้าแล้ว โอ้โห ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ในเรื่องสอบมันบังใส่ไม่ได้ ต้องทำไปตรงนี้ด้วยแม่งมืดมาก นี่ก็ นั่นแหละนะท่านผู้ชม ตรง เอ้า ตรงนี้มีประตูด้วยเหรอวะ อะไรวะคนสร้างงง สร้างเองยังไม่รู้เลยลืม ไม่เป็นไรช่างมัน เราก็จะขึ้นไปดูเนาะ ก็บนชั้นสองเรา บนชั้นสองเราก็ มีประมาณเนี้ยแต่ผมใส่ไฟไม่หมดนะ แม่งไดโนเสาร์มันบังเอาไม่ ไม่เป็นไร เจ้าของนะ แต่อย่าลืมมาเอาไปด้วยนะครับ แล้วเราจะไปไหนกันดีต่อเนี่ย เราไปทัวร์แล้วกัน นี่เหมือนเหมือนเป็นคลิปรีวิวบ้านเลยมันไม่ใช่คลิปผจญภัย ปรับเปลี่ยนมุมมองกัน ลืมปรับเปลี่ยนมุมมอง ไปกันเถอะ เราจะไปที่บ่อ บ่อ บ่อยักษ์ บ่อปลาที่น่ากลัว เป็นบ่อที่น่ากลัวมาก เป็นบ่อใหญ่ ไม่ใช่แอ่งน้ำหรือไม่ใช่ทะเลแต่เป็นบ่อ บ่อปลาใหญ่ นี่ไงล่ะท่านผู้ชม นี่คือบ่อปลาใหญ่ เดี๋ยวเราใส่ปีกแมงปอทอดก่อน นี่เลยใส่แมงปอทอดแล้วก็ลงไป นี่ผมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มานะ ผม เฮ้ย ผมไม่ได้ซื้อมานะเนี่ย มัน มันคราฟไม่ได้เลย มันต้องซื้อมั้ง รู้สึกว่ามันน่าจะต้องซื้อหรือเปล่าไม่รู้ มีคนเขาให้มา เดินมาแล้วก็เอามาให้ มันพังเร็วมากเลย แล้วมันก็ซ่อมยากด้วย นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็น โอ้โห โคตรมืดเลย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน นี่จะเป็นแบบแอ่งน้ำนะครับ นั่นไงว่าแล้วมันมาแล้ว นี่แหละความบรรลัยก็คือว่าปลาปิรันย่านี่แหละครับ ผมไม่ชอบเลย แม่งชอบไล่ ไล่ทำไม แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมไปเล่นออฟไลน์ ท่านผู้ชมก็ต้องปวดหัวนิดนึงนะ แม่งเล่นยากชิบหาย นี่ไง ตวัดดาบใส่หน้าแม่งเลย ก็เดี๋ยว ไอ้นี่แล้วกันนะ ก็ เดี๋ยว ป่าเมซอนเอาไว้คลิปหน้านะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผม ป่าเมซอนเดี๋ยวก็มาเล่นใหม่นะครับ ป่าเมซอนเดี๋ยวพาไป มันมีปลิงแล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้ที่พุ่งออกมาจากทรายได้ด้วยนะ ผมเจอมาแล้ว แต่ไม่รู้ถ้าเราไปถ่ายคลิปรอบ อี พี ต่อไปไม่รู้มันจะเจอหรือเปล่านะ มันเจอยากหรือเปล่าไม่รู้ มันตกใจมากเลย แม่งอยู่ดีแม่งก็พุ่งออกมาจากทรายที่ป่าเมซอน อ๋อ กระตุก อ๋อ โอเคก็ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน กลับไปที่บ้านก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวถ้า อี พี ต่อๆไปถ้าว่างก็เดี๋ยวจะรีวิวบ้านรีวิวสัตว์เลี้ยงให้ดูนะครับ ท่านผู้ชม วันนี้เราไม่ค่อยเจอความบรรลัย gaming เท่าไหร่เลย โอ้ย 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 กระตุก กระตุก โอ้ย กระตุก โอ้ย เฮ้ย มันกระตุกจริงๆเลย ไม่ได้การละ โอ้ ไม่ ไม่ตายหรอกนะ เกือบตาย อุ้ย อุ้ย อะไรวะ นี่ นี่ก็ตัวบรรลัยอีกหนึ่งตัว เราเจอบรรลัยสองรอบแล้วครับ ตัวนี้บรรลัยมากครับ ถ้าเล่นออฟไลน์ก็จะโดน โดนมันฆ่าตายบ่อยๆ ก็ วันนี้ก็ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย ก็ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ นี่ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย